สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ สวัสดีนะคะแม่คะ เช้าวันเสาร์นะคะ หยุดกันนะคะวันนี้ แล้วก็มาหาน้องถุงเพชรนะคะแม่ควานก็ได้มาหาน้องถุงเพชรนะคะ มาดูบ้านสวยๆของน้องถุงเพชรนะคะ ถุงเพชรเอ้ยมาสวัสดีแม่ๆหน่อยเร็ว ถุงเพชรน้อย มาดูบ้านของน้องถุงเพชรนะคะ นะคะบ้านของเขาก็ จัดสีสันได้สวยงามมากๆเลยนะคะ บ้านของเขา มีระเบียงเรียบร้อยนะคะมีระเบียงด้วยนะคะ ระเบียงก็จะยืนดูน้องถุงเพชรได้ ดูน้องๆพี่น้องชาวช้างได้หมดเลยนะคะช้างกับทุกเชือกก็จะดูได้หมดเลยนะคะ ช้างก็จะดูได้หมดน้องถุงเพชรก็อยู่นี่นะคะคุณแม่ถุงก็อยู่นี่นะคะ น้องถุงเพชรครับ เฮ้ยเด็กซ่า เอาเตะบอลโชว์หน่อยเตะบอลโชว์ให้แม่หน่อยเร็ว เตะบอลโชว์หน่อยครับ จะปลดโซ่ไปเที่ยวแล้วนะคะแม่ จะปลดโซ่ให้คุณแม่พาคุณแม่ไปเที่ยวนะคะนี่ ปลดโซ่พาคุณแม่ไปเที่ยวอ้าว ตาม ว่าไงถุงเพชรน้อย ว่าไงครับ เอ้ยอยู่สูงนะคะ ถุงเพชรน้อยเอ้ยเข้าไปทำอะไรนั่นออกมานี่เลย ถุงเพชร ออกมานี่เลยครับออกมานี่เร็วออกมานี่เร็ว ถุงเพชรไหมคะแม่คะเห็นไหม ถุงเพชรก็อยู่นี่นะคะ ทำอะไรนะคะทำอะไรไม่รู้แอบทำอะไรนะคะ แอบทำอะไรถุงเพชรน้อยแอบทำอะไรนะคะ ถุงเพชรน้อยแอบทำอะไรคะ เดินเลาะนะคะเดินเลาะ ผู้บ่าวขาเลาะนะคะ ผู้บ่าวขาเลาะก็ไปนู่นแล้วนะคะผู้บ่าวขาเลาะก็ไปนู่นแล้วนะคะเข้าข้างในแล้วนะคะ แม่ถุงก็ ง่วงนอนนะคะแม่ถุงง่วงนอนนะคะนี่ตาลิบๆนะคะ แม่ถุงก็จะง่วงนอนนะคะ แต่ตัวน้อยออกมาแล้วนะคะนี่ สำรวจสำรวจสำรวจคอกตัวเองนะคะ ประตูอยู่ด้านไหนถุงเพชรประตูอยู่ด้านไหนถุงเพชร ถุงเพชรเอ้ยประตูอยู่ด้านไหนนี่ แม่ถุงไม่เรียกลูกชายเลยนะคะ รู้สึกว่าจะได้คอกใหม่แล้วหยุดห่วงแล้วนะคะหยุดห่วง ยังไงคอกดีแล้วก็ไม่ต้องน่าเป็นห่วงแล้วนะคะถุงเพชรออกไปไม่ได้แล้วนะคะแม่ถุงบอกสบายใจนะคะตอนนี้ จะเดินไปไหนก็เดินไปเลย เดี๋ยวจะเลาะตรงหาตรงเพชรน้อยนะคะ ถุงเพชรได้อะไรเล่นล่ะถุงเพชร ถุงเพชรได้อะไรเล่นจะมาเปิดประตูออกเหรอครับโอ้ถุงเพชรจะมาเปิดประตูออกนะคะนี่จะออกได้ไหมถุงเพชร ถุงเพชรจะมาเปิดประตูนะคะมือน้อยๆเขี่ยประตูอยู่นะคะ ว่าไงครับ ได้ไหม เดี๋ยวจะออกไปหาเพื่อนๆน้องๆวัวนะคะวัวแม่ควานก็ยังไม่ออกคอกนะคะนี่ อยู่ ว่าไงถุงเพชรมานี่เร็ว ถุงเพชรเอ้ย มานี่มามานี่มา มานี่เลย เตะบอลหน่อยเร็วเตะบอลหน่อยเร็วเตะบอลหน่อยเร็ว เตะบอลหน่อยเอ้ย สวัสดีครับแม่แม่ครับ ผมถุงเพชรน้อยมารายงานตัวครับผมมือน้อยๆนะคะนี่มือน้อยๆนะคะนี่มือน้อยๆนะคะนี่ สวัสดีครับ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 แม่แม่ครับ หาเพื่อนเล่นนะคะน้องถุงเพชรหาเพื่อนเล่นนะคะ น้องถุงเพชรหาเพื่อนเล่นนะคะแม่น้องถุงเพชรหาเพื่อนเล่นนะคะ เดี๋ยวจะให้เตะบอลนะน้องถุงเพชรเดี๋ยวจะให้เตะบอลนะ ลูกบอลกลิ้งมาแล้วลูกบอลกลิ้งมาแล้วมาทางนี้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 เอาเตะบอลดิอ่ะเตะเตะนะเตะบอลหน่อยนะเตะบอลหน่อยเตะบอลหน่อยเตะบอลหน่อย เตะบอลหน่อยเร็วเตะบอลเตะลูกบอลนี่น่ะเตะลูกบอลหน่อยเร็ว เตะลูกบอลหน่อยเร็ว หาเพื่อนเล่นไม่สนใจลูกบอลนะคะนี่หาเพื่อนเล่นนะคะไม่สนใจลูกบอลเลย สวัสดีแม่แม่ครับผมจงเพชรน้อยรายงานตัวครับผม พ่อก็สีเขียวสีเขียวนะคะนี่สีเขียว ลูกบอลสีชมพูสีแดงนะคะ ดูนะเนี่ย อยากเล่นด้วยนะคะเพื่อนเล่นด้วยนะคะนี่ หาเพื่อนเล่นด้วยหน่อยครับผมเล่นด้วยหน่อยครับไม่มีเพื่อนเล่นเลย อยู่ทุ่งนาสนุกไหมลูก อยู่ทุ่งนากับอยู่บ้านไหนสนุกกว่า อยู่ทุ่งนาได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ได้อยู่กับธรรมชาติก็สนุกนะคะ มือน้อยๆนะคะมือน้อยๆนะคะนี่มือน้อยๆนะคะนี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมือน้อยๆครับนี่มือน้อยๆครับแม่ๆครับมือน้อยๆนะครับมือน้อยๆครับมือน้อยๆนะครับ มือน้อยๆทำอะไรเอ่ยมือน้อยๆทำอะไรเอ่ย เออ กัดฟันใหญ่เลยนะคะนี่ มือน้อยจะทำอะไรเนี่ยมือน้อยๆนี่จะทำอะไรเนี่ย แม่ถุงก็นอนซึมยืนซึมนะคะง่วงนอน มันเขี้ยวนะคะ ดูน้องถุงเพชรมันเขี้ยวนะคะนี่ดูปากมันเขี้ยวนะคะนี่ ปากมันเขี้ยวนะคะนี่ มันเขี้ยวมากๆเลย แม่ควาน เข้ามาหน่อยสิ ถุงเพชรเล่นด้วยหน่อยเร็ว อืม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  เปื้อนหมดแล้วเสื้อเปื้อนหมดแล้วโอ้ เสื้อเปื้อนหมดแล้วเอ้ย งาขึ้นหรือยัง งาออกยังงาออกยังจะงาหรือขนาดเนาะนี่ฮะ เราจะงาหรือขนาดเนี่ยอ้าวถุงเพชร ดูนะคะดูดูดูสูงมากๆเลยนะคะดู ดูขึ้นสูงเลยนะคะทีนี้ขึ้นสูงเลยนะคะเล่นแถวที่สูงเลยนะคะ จะกอดคอเหมือนพ่อเขาเลยนะคะนี่ อืม เออ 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 ดูถุงเพชรน้อยโชว์นะ ดูถุงเพชรน้อยโชว์นะแม่ดูนะ ถุงเพชรน้อยจะโชว์นะคะนี่ เข้ามาหน่อยเฮ้ยมาเล่นเป็นเพื่อนหนูมั้งหนูไม่มีเพื่อนเล่นเลยหนูอยากมีเพื่อนเล่นน่ะ หนูอยากมีเพื่อนเล่นนะเข้ามาหน่อยดิเข้ามาหน่อยดิ เข้ามาหน่อยดิดูนะเข้ามาหน่อยดิ เดี๋ยวจูงมือแม่ควานเข้าด้วยนะคะนี่ดูนะคะอยากให้เข้านะคะอยากให้เข้าไปเล่นกับเขานะคุณพ่อคุณแม่คะดูนะคะ จับมือจูงมือเข้าไปนะคะดูนะคะ อยากให้เข้าไปเล่นด้วยนะคะ อยากให้ไปเล่นด้วยดูนะคะจับมือไว้อยากให้ไปเล่นด้วย เออเออเออมาเร็วมาเร็วมาเร็วเขาเรียก มาเร็วมาเร็วแม่ควานเร็วเร็วเร็วแม่ควานเร็ว มาเล่นเป็นเพื่อนหนูเร็ว เร็วคุณแม่ฟานเร็วมาเล่นเป็นเพื่อนหนูเร็วหนูอยากไม่มีเพื่อนเล่นเลยมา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  มาดูนะคะ แล้วสมเพชรทำ มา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  มามาเร็วเร็วเร็วมาเร็ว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 อ่ะอ่ะกลิ้งกับลูกบอลแล้วนะคะตอนนี้กลิ้งกับลูกบอลแล้วนะคะตุ้มเพชรน้อยกลิ้งกับลูกบอลแล้วนะคะแม่ดูนะคะดูดูเอ้า กลิ้งกับลูกบอลไปแล้วนะคะดู ดูถุงเพชรน้อยทำนะคะกลิ้งกับลูกบอลแล้วนะคะตอนนี้ ดูนะคะ ดูถุงเพชรน้อยทำนะคะกลิ้งกับลูกบอลอ่ะ อ่ะ ระวังลูกบอลกับ กับลูกช้างนะคะระวังลูกบอลกับลูกช้างนะคะ ดูนะคะ อ้าว มือน้อยก็ ผลักให้เข้าไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องพลายบัวทองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ